แอร์รถยนต์หรือระบบปรับอากาศภายในรถยนต์ มีหน้าที่ช่วยปรับอากาศภายในห้องโดยสารให้มีความเย็นสบาย อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการดักจับฝุ่นละออง และสิ่งสกปรกต่างๆจากภายนอก ไม่ให้เข้ามาภายในห้องโดยสารค่ะ จึงทำให้แอร์รถยนต์มีความสำคัญต่อการขับขี่ในสภาพอากาศของบ้านเราเป็นอย่างมาก ที่มีทั้งฤดูฝน ฤดูร้อน และมีฝุ่นควันลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมด หากต้องการให้แอร์รถยนต์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ควรดูแลรักษาแอร์รถยนต์อย่างสม่ำเสมอค่ะ แอร์รถยนต์ดูแลไม่ยาก แค่ทำตามนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้แอร์รถยนต์ให้ถูกวิธี เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ ควรรอให้เครื่องยนต์ทำงานถึงอุณหภูมิที่พัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำทำงานก่อนสัก ห้า นาทีค่ะ จากนั้นควรเปิดสวิตช์พัดลมให้แรงก่อนประมาณ หนึ่ง นาที เพื่อไล่ความร้อนหรือความชื้นออกจากช่องแอร์ แล้วจึงค่อยเปิดสวิตช์แอร์รถยนต์ ปรับอุณหภูมิตามต้องการค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ตั้งอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศา ไม่ควรตั้งอุณหภูมิให้เย็นสุดเป็นเวลานานๆ เพราะจะทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาค่ะ หลีกเลี่ยงการเร่งพัดลมและน้ำยาแอร์เบอร์สุดในทันทีที่เปิดแอร์ เพราะจะทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานหนัก และเกิดการสึกหรอเร็วขึ้นค่ะ ก่อนขับรถถึงที่หมายสักพัก แนะนำให้ปิดสวิตช์แอร์รถยนต์ และเปิดสวิตช์พัดลมไปที่เบอร์แรงสุด เพื่อไล่ความชื้นออกจากคอยล์เย็น วิธีนี้จะช่วยลดและป้องกันการเกิดกลิ่นอับในห้องโดยสารรถยนต์ได้ค่ะ สอง ทำความสะอาดห้องโดยสารเป็นประจำ การดูดฝุ่นเป็นประจำนอกจากจะช่วยลดฝุ่นละอองที่อยู่บริเวณพรมและเบาะของรถยนต์แล้ว ยังช่วยลดความเสี่ยงที่ฝุ่นจะเข้าไปอุดตันในระบบแอร์อีกด้วยค่ะ และการนำเศษขยะเศษอาหารออกไปทิ้งเป็นประจำก็จะช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคต่างๆได้ค่ะ สาม ควรเปลี่ยนไส้กรองแอร์อย่างสม่ำเสมอ ไส้กรองแอร์โดยทั่วไปควรเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรหรือทุกๆหนึ่งปี ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลค่ะ ปัจจุบันไส้กรองแอร์มีให้เลือกหลายรุ่น อาทิเช่น รุ่นมาตรฐานที่สามารถดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็ก รวมทั้งฝุ่นทรายและฝุ่นละอองจากภายนอกได้เป็นอย่างดี หรือรุ่นที่สามารถดูดซับและกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ป้องกันสารที่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อตอบโจทย์สภาพแวดล้อมในปัจจุบันด้วยค่ะ สี่ ตรวจเช็คสภาพแอร์รถยนต์อยู่เสมอ การตรวจเช็คสภาพแอร์รถยนต์ ไม่จำเป็นต้องรอให้แอร์ไม่เย็น หรือรอให้คอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ทำงาน ก็สามารถนำรถเข้าตรวจสภาพ กับศูนย์บริการที่มีความเชี่ยวชาญได้ค่ะ เพราะหากพบว่าแอร์รถยนต์มีปัญหาจะแก้ไขได้ทันเวลาค่ะ